ព្រៃព្រឹក្សានៅអំឡុងពេលធ្វើដំណើរលើរថភ្លើងជាមូលហេតុ
អ៊ំអត់ដែលដឹងបើដឹងអញ្ចឹងអ៊ំជិះយូរហើយ។
កំពុងគយគន់ទេសភាពតាមដងផ្លូវធ្វើដំណើរពោរពេញដោយសេចក្តីសោមនស្សរីករាយបន្ថែមពី
แม่มีใช้แล้วยังจะบ่นอีกนะครับ ล่าสุดอุตส่าห์มีเพจเขมรวิเคราะห์ว่าในตอนนี้คนเขมรกำลังนิยมชมชอบในการใช้รถไฟมือสองคีฮะที่เซ้งต่อมาจากญี่ปุ่นกันเป็นอย่างมาก แต่ดันมีคนเขมรหลายต่อหลายคนดันไม่พอใจซะอย่างนั้นว่าไม่อยากใช้เลยไอ้พวกของมือสองเนี่ยวิ่งช้าอย่างกระเตาค่าตั๋วก็แพงกว่าที่ประเทศไทยหลายเท่าแล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยเป็นคีฮะเหมือนกันแต่ทำไมพวกเขาถึงวิ่งได้เร็วกว่าเราล่ะไม่เข้าใจ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนอกสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต้องขอเท้าความเอาไว้นิดหนึ่งนะว่าเมื่อวานที่ผ่านมามันมีสื่อของเขมรที่มีชื่อว่า อาร์ เอฟ ไอ เขมรนะครับซึ่งสื่อนี้เนี่ยมันก็เป็นสื่อของฝ่ายค้านของเขมรเขานะประเด็นคือสื่อนี้เนี่ยนานๆจะมีเรื่องดีๆเอามาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศแกมโบเดีย แต่คนเขมรดันไม่ค่อยพอใจกับเรื่องดีเรื่องนี้ซะอย่างนั้นนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟมือสองที่กัมพูชาเซ้งต่อมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของคิฮะนั่นเองคือณปัจจุบันนี้เนี่ยคิฮะก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จนสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับแล้วก็เปิดใช้บริการมาประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนแล้วนะที่ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาเคยทดสอบระบบวิ่งแล้ววันแรกที่ทดสอบเนี่ยดันวิ่งไปเกี่ยวกับสายไฟอินเทอร์เน็ตจนเกิดความเสียหายใหญ่โตอะไรนั่นแหละซึ่งนาก็เคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในตอนนั้นเนี่ยคนเขมรก็ค่อนข้างจะเซ็งกันไปตามๆกันว่าอะไรวะคิดจะทดสอบรถไฟแต่ไม่มีการสำรวจเส้นทางกันก่อนเลยเหรออยู่ดีๆปล่อยให้รถไฟมันพันสายอินเทอร์เน็ตได้ยังไงซึ่งถ้าหลายคนสงสัยนะครับว่าเออมันพันได้ยังไงวะนะก็จะอธิบายให้ฟังนะครับคือคิฮะที่ทางคนเขมรเขาเอามาวิ่งในแต่ละเส้นทางเนี่ยเส้นทางมันจะเป็นเส้นทางที่ไม่เคยมีรถไฟวิ่งมาก่อน มันเป็นเส้นทางตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโน่นที่สมัยก่อนตอนมีสงครามเคยมีรถไฟวิ่งนะครับแต่หลังจากที่สงครามมันจบลงกัมพูชาก็ยกเลิกเส้นทางรถไฟหลายๆเส้นทางไปและตั้งแต่ที่ได้คิฮะมาเนี่ยพวกเขาก็เอาเส้นทางเหล่านั้นแหละเอามาปรับปรุงใหม่แล้วก็เอารถไฟจากญี่ปุ่นนี่แหละนำไปวิ่งซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอยู่สามเส้นทางนะครับแต่นะก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันมีเส้นทางวิ่งไปไหนต่อไหนบ้างซึ่งในตอนนี้เนี่ยรถไฟก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากน่าจะเป็นรถไฟที่หรูหราหมาเห่าที่สุดในกัมพูชาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะตั้งแต่ที่ได้คิฮะมาก็มีการจ้างช่างไทยเราไปดูแลบูรณะซ่อมแซมใหม่ทั้งหมด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนเขมรเนี่ยเขาเสียค่าวิชาชีพให้กับช่างไทยเราไปเท่าไหร่นะครับแต่น้าค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าน่าจะฟันจนหัวแบะจ่ายกันบันเบอะแน่นอนเพราะยังไงคนไทยก็คงจะไม่ไปทำงานให้ง่ายๆหรอกนะถ้าหากเงินมันไม่มากพอ ก็ดูตามคลิปเอาเลยกันละกันนะครับพอทำออกมาแล้วเนี่ยเออมันก็ดูดีโอเคเหมือนกันนะแต่เสียดายนิดนึงทำไมด้านนอกพวกมึงถึงไม่ทำวะจริงๆน่าจะเปลี่ยนรูปโฉมด้านนอกไปด้วยเลยนะครับแหมนี่ทำด้านในซะใบเอี่ยมอ่องแต่ด้านนอกดูเหมือนกับเพียงแค่ทำความสะอาดเท่านั้นอย่างไรก็ตามจากที่เรื่องนี้มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีที่รถไฟกำลังได้รับความนิยมจากคนเขมรแต่มีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะพออกพอใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ อย่างแรกเลยคือพวกเขาไม่ค่อยจะชอบใช้ของมือสองสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาอยากจะได้ของใหม่มากกว่าเพราะราคาค่าตั๋วที่ต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นราคาที่แพงขึ้นครั้งหนึ่งต้องจ่ายถึงเก้าดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท เห็นเขาบอกว่าราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาที่แพงกว่าประเทศไทยหลายเท่าเพราะประเทศไทยราคาค่าขึ้นรถไฟมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเอออันนี้น่าจะเป็นราคาของรถไฟขบวนเก่าของไทยหรือเปล่าไม่น่าจะใช่คีฮะ ซึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟคีฮะหรือว่ารถไฟสายเก่าๆอื่นๆจะมีความเร็วที่เร็วกว่านี้เยอะนะครับคือความเร็วสูงสุดของรถไฟคีฮะรู้สึกว่ามันจะได้เพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นหรือว่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างจะช้านะสาเหตุหลักๆมันก็เป็นเพราะมาตรฐานรางรถไฟของเขมรนั่นแหละที่มันเป็นมาตรฐานเก่านะครับและมันก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่อย่างที่สองก็คือพวกเขาไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองรถไฟนะครับเพราะว่าหมอนรองรถไฟทั้งหมดเป็นของที่ได้รับบริจาคมาจากประเทศไทยคือในตอนนี้พวกเขาไม่อยากจะให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมีการมายุ่งวุ่นวายอะไรกับทางรัฐบาลไทยนะครับไก่แค่หมอนรองรถไฟเนี่ยจริงๆเราก็น่าจะซื้อมาใช้เองได้ทำไมจะต้องไปขอรับบริจาคจากพวกเสียมด้วยและอย่างที่สามอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเร็วนั่นแหละเพราะอย่างที่บอกมันวิ่งได้สูงสุดเพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น คือที่บอกว่าคนเขมรไม่พอใจเรื่องนี้มากที่สุดเพราะตอนที่ได้รถไฟคีฮะมาเนี่ยรัฐบาลเขมรดันปล่อยข่าวออกมาใหญ่โตเลยนะครับว่าเขมรกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงใช้กันภายในประเทศแล้ว ซึ่งพวกเขาคิดว่ามันจะต้องเร็วมากแน่ๆแต่พอเปิดใช้งานจริงๆดันวิ่งได้แค่เนี้ย ก็เลยไม่ค่อยจะพอใจกันนะครับแต่ก็ที่ยังคงได้รับความนิยมกันอยู่เนี่ยเพราะมันคงไม่มีตัวเลือกอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้วถ้ามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้พวกเขาก็คงจะไปใช้รถไฟสายอื่นนะครับแต่นี่มันไม่มีมันก็เลยทำให้ช่วงนี้กระแสคีฮะเนี่ยคนค่อนข้างจะนิยมมาใช้งานกัน ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าโอ้โหรถไฟที่ได้มาเนี่ยความเร็วมันช้ามากๆนั่งข้ามจังหวัดระหว่างกำปงโสมไปพนมเปญต้องนั่งตูดด้านราวๆเจ็ดชั่วโมง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางคนไม่ค่อยพอใจที่เราเอาของมือสองมาจากญี่ปุ่น เข้าใจว่ามันเป็นรถไฟขยะ แต่ดูสิหลังจากที่มีการซ่อมแซมและปรับปรุง สุดท้ายรถไฟก็ใหม่เอี่ยมอ่องและดูน่าใช้ขึ้นมาก เหมือนกับเป็นรถไฟขยะที่พวกคุณเคยบอกหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าควรที่จะมีการลดราคาค่าตั๋วลงให้มันสมเหตุสมผลมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ราคาค่าตั๋วมันค่อนข้างจะแพง รู้สึกว่าราคามันจะใกล้เคียงกันกับประเทศไทยมากๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารถไฟคิฮะนี้เปิดบริการเอาไว้ให้กับสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้น ส่วนคนจนก็คงจะต้องทนนั่งรถประจำทางกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าเพียงแต่ซ่อมแซมขบวนรถไฟคิฮะใหม่ทั้งหมดอย่างเดียว อย่าลืมซ่อมแซมและปรับปรุงรางรถไฟเพิ่มเติมด้วย เพราะอย่าลืมนะว่าในแต่ละวันเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางของรถไฟ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆก็อยากจะทดสอบลองไปนั่งดูสักครั้งเหมือนกันนะ แต่ติดตรงที่ว่าราคาตั๋วมันค่อนข้างจะแพงนี่แหละ ขึ้นแต่ละทีต้องเสียเงินราวๆเก้าดอลลาร์เลยนะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆสามร้อยสิบสี่บาทนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่รู้จะทำรถไฟเพิ่มเติมขึ้นมาทำไม ในเมื่อราคาค่าตั๋วมันแพงขนาดนี้ คนเขมรไม่กี่คนหรอกนะที่จะสนับสนุน คงจนๆอย่างเราก็คงจะต้องนั่งรถเมล์กันต่อไปเหมือนเดิม แต่คิดในแง่ดีนั่งรถเมล์มันก็น่าจะประหยัดแล้วก็ปลอดภัยกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมจะต้องไปซื้อขยะมือสองมาจากญี่ปุ่นด้วย รถไฟคิฮะตอนแรกออกข่าวซะใหญ่โตว่าจะมาเป็นรถไฟความเร็วสูง แต่พอใช้งานจริงความเร็วมันพอๆกับคนปั่นจักรยานเลย ถ้าเงินน้อยจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปซื้อของอะไรแบบนี้มาใช้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ประเทศของเรานั้นมีรถไฟหลายๆเส้นทางให้มันครอบคลุมในแต่ละจังหวัด แต่ยังไงก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยและราคาที่มันเหมาะสมมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูจากในคลิปรถก็ยังโล่งอยู่นะไหนบอกได้รับความนิยม ชาวต่างชาติก็มีให้เห็นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ทั้งคนไม่ชอบนะครับ เกี่ยวกับการเซ้งรถไฟคิฮะมาจากญี่ปุ่นมาใช้งานต่อในครั้งนี้นะครับ แหม จริงๆก็ไม่น่าจะพอใจกันสักเท่าไหร่นัก เพราะตอนพี่ไทยเราเนี่ยได้มาโอ้โห คนเขมรนี่ หัวเราะกันดิ้นเลยนะครับ ว่าว่ายไอ้พวกเสียมเอาของมือสองเอาขยะของญี่ปุ่นมาใช้ต่อ แต่พอทีตัวเองเนี่ยได้มาเนี่ยกลับเงียบกันกริบเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าไทยเราเนี่ยได้ฟรี แต่เขมรเนี่ยต้องไปซื้อเอานะครับ และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะแพงด้วยนะ แต่ก็ไม่มีการระบุราคาเอาไว้นะครับว่าที่แพงเนี่ยมันจะกี่บาท อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคน มีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ